พวกไม่มีมันสมองอย่างพวกแกอ่ะก็เป็นได้แค่นี้แหละเนาะ
นี่สิ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี นิสัยแกก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
โหเจ๊ ร้านเจ๊นี่หรูหราหมาเห่ามากเลยนะ
อืม เนี่ย ถ้าพวกแกชอบนะ ก็มาบ่อยๆสิ
ได้เลยเจ๊
เออ แล้วมื้อนี้นะ พวกแกสั่งอาหารได้เต็มที่เลยนะ ฉันเลี้ยง ถือโอกาสเปิดร้านใหม่ไง
ได้เลยจ้ะเจ๊นา
จัดไปจ้ะ
จ้า
ดีเลยดีเลย
โอ๊ย จะอะไรนักหนาเนี่ย ก็อีกแค่ร้านอาหารกระจอกกระจอกร้านเล็กๆเฮ้ย แล้วค่าอาหารเนี่ยจะเท่าไหร่กันเชียร์ ฉันว่านะนา แกอะไม่ต้องเลี้ยงพวกฉันหรอกเดี๋ยวฉันน่ะจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารมื้อนี้เองพวกแกอะเต็มที่เลยนะ จะบอกให้ ที่ฉันจ่ายให้เนี่ยเพราะกลัวว่าแกอะ จะไม่มีเงินไปลงทุน
สี่ที่แกก็พูดเกินไปนะ ว่าแต่แกไม่ได้เจอกันนานเลยทำงานอะไรเหรอ
นี่แกคิดว่าคนอย่างฉันน่ะ จะต้องออกมาทำงานให้เหนื่อยเหมือนพวกแกเหรอ สามีฉันน่ะนะออกจะรวย ให้เงินเดือนใช้อ่ะเดือนละเป็นแสน ไม่เหมือนพวกแกหรอก อ๋อ ลืมไป แล้วพวกแกอ่ะทำงานอะไรกันเหรอ
หนูก็เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเนี่ยแหละเจ๊
ส่วนฉันก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
อะไรกัน ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี ยังทำงานเหมือนเดิมเลยเนาะไม่เปลี่ยน เนี่ยก็ขับแก๊ป ถามจริง เงินพอใช้ปะเนี่ย ก็อย่างว่าแหละ พวกไม่มีมันสมองอย่างพวกแกอ่ะก็เป็นได้แค่นี้แหละเนาะ
นี่สิ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี นิสัยแกก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ ชอบดูถูกคนอื่น ดูถูกแม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง
นาทำไมแกพูดแบบนี้ฮะแกหาเรื่องฉันเหรอ ถ้าแกพูดแบบเนี้ยตบกับฉันเลยไหมฮะ
พอพอพอ สองคนที่เจอกันทีไรอ่ะเถียงกันทุกที
ก็ดู
อ่ะอ่ะกินข้าวดีกว่ากับข้าวเย็นกันหมดละ
จ้ะ เนี่ยแม็ก ฉันจำได้นะเมื่อตอนสมัยเรียนอ่ะแกชอบกินกินเยอะๆเลยนะ ส่วนนี่ของไม้จ้า กินเยอะๆนะไม้ถ้าไม่พออ่ะสั่งเพิ่มได้นะ
อ้าว สามีฉันมาแล้ว คุณคะ ทางนี้ค่ะ นี่ ขยับไปสิ นี่คุณนั่งตรงนี้เลยนะคะ นี่พวกแก นี่พี่พีสามีของฉันเอง
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
นี่พวกแก รู้ไหมพี่พีอ่ะกำลังจะซื้อบ้านให้ฉันด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
ยินดีด้วยนะ
คุณคะ คุณจะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ
ไอ้นางเมียน้อยแกใช่ไหมที่แย่งผัวกูอะมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงนี่นะ มานี่มานี่มึงมานี่ มานี่ดูมานี่ดูนี่ดูหน้านี่หน้ามันไว้ดูนี่ไอ้นางเมียน้อยหน้าด้านจริงนะมึงเนี่ย มึงอยู่เดี๋ยวนี้นะ อยู่เลย มึงนี่นะรู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมียมึงยังจะแย่งอีกเหรอฮะมึงนี่มานี่เลยมึงก็เจอแบบนี้ อีเมียน้อยมึงนี่หน้าด้านจริงเลยนะ มาเลยมึงอะมาเลยมึงเจอกูแน่มึงมากับกูเดี๋ยวนี้เลยมานี่เลยมึงเจอแน่
นี่พวกแกถ่ายไว้ทำไมอะฮะ ปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ซี ความลับอ่ะมันไม่มีในโลกหรอกนะ แกอย่าคิดว่าแกทำอะไรแล้วจะไม่มีใครรู้ แกชอบดูถูกคนอื่น ชอบโอ้อวดว่าตัวเองอ่ะเหนือกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ แกก็เป็นได้แค่เมียน้อยเขา ที่ฉันพูดอ่ะ เพราะฉันหวังดีกับแกนะซี พวกเราทุกคนอ่ะ ยังเห็นว่าแกเป็นเพื่อน ที่พูดเนี่ย ไม่ได้ตอกย้ำแกนะ แค่อยากจะเตือนสติแก คิดใหม่เริ่มใหม่ซะ ก่อนที่ชีวิตแกอะ จะไม่เหลือใคร